ของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันอังคารที่ 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินตอนนี้แม้ว่าคุณจะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องแต่ก็อย่าเผลอใจไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเด็ดขาดเรื่องของการงานการงานของคุณปลอดโปร่งโล่งสบายการติดต่อการประสานงานของคุณจะสมหวังดังใจหมายแม้ว่ามีเรื่องเล็กๆน้อยๆเข้ามากวนใจก็ตามแต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักยังรักกันดีมีความรู้สึกดีๆให้กันตลอดแม้ว่าช่วงนี้จะไม่เข้าใจกันก็จะผ่านไปได้ส่วนคนโสดยืนอยู่เฉยๆก็มีคนมารักมีคนมาชอบทำให้คุณหัวใจพองโตเลยทีเดียวกับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินมีรายได้เข้ามาตามปกติแต่น่ากังวลคือรายจ่ายหากไม่วางแผนค่าใช้จ่ายแล้วอาจจะทำให้คุณซับจางได้เรื่องของการงานสถานการณ์ของคุณกำลังไปได้สวยหน้าที่การงานของคุณกำลังจะเติบโตเต็มที่ส่งผลให้คุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในอนาคตเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักตอนนี้ดูแลกันเป็นอย่างดีไม่มีอะไรที่ทำให้คุณเปลี่ยนแปลงได้ส่วนคนโสดจะมีคนเข้ามารักมาชอบ เข้ามาทักทายและทำความรู้จักสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินรับได้เลยรายได้ของคุณเข้ามาเต็มที่ถ้าหากคุณวางแผนการเงินดีแล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นตามลำดับเรื่องของการงานโดยภาพรวมแล้วค่อนข้างดีแววว่าจะเป็นผู้ใหญ่เป็นเจ้าคนนายคนในอนาคตหากช่วงนี้คุณยิ่งขยันก็ยิ่งได้เงินมากเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักถ้าเคยขัดข้องใจกันบ้างตอนนี้ก็จะดีขึ้นส่วนคนโสดเวลาแล้วที่คุณจะได้สละโสดเสียทีเพราะอยู่ดีๆก็มีคนสนใจและผ่านเข้ามาทำความรู้จักสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินช่วงนี้ออกแนวหมุนเงินคุณเจอรายจ่ายจุกจิกมากมายคุณจะหาเงินได้มากแต่ก็อย่าประมาทไปเรื่องของการงานมีโอกาสที่จะเจอความสำเร็จในวันข้างหน้าแต่วันนี้คุณฝ่าฟันอุปสรรคปัญหามากมายไปเสียก่อนหากทำงานร่วมกับคนหมู่มากคุณอาจจะปวดหัวคูณ2เลยทีเดียวขอให้คุณอดทนไว้ทุกอย่างก็จะผ่านไปได้เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักไม่มีใครน่าสนใจเท่าคู่รักของคุณอีกแล้วห่วงใยซึ่งกันและกันดูแลซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีส่วนคนโสดมีคนเข้ามารักมาชอบแบบไม่ทันตั้งตัวถ้าไม่เป็นคนรักอย่างน้อยก็ได้เป็นเพื่อนที่ดีเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคนสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินคุณจะได้เงินจากความรู้ความสามารถและน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองโดยโชคลาภส่วนใหญ่หรือผลประโยชน์อื่นๆนั้นยังไม่ปรากฏเรื่องของการงานการงานกำลังจะเข้าข้างคุณเลยทีเดียวงานอะไรที่ยากก็กลับง่าย งานอะไรที่คิดว่าง่ายก็กลับง่ายขึ้นไปอีก ขอสู้ต่อไปทุกอย่างก็จะดีขึ้นตามลำดับ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักความสุขความสมหวัง ที่ใช้ชีวิตร่วมกันความสัมพันธ์ก็ราบรื่น แม้ว่าจะไม่โรแมนติกก็ตาม เข้ามาทำความรู้จักทำให้หัวใจของคุณหวั่นไหวอีกครั้งสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน คุณมีรายได้เข้ามาแบบอู้ฟู่เลยทีเดียวในช่วงนี้ จังหวะของคุณดีมากๆ แม้ว่าจะเหนื่อยหน่อยผลลัพธ์ดีต่อใจมากเลย เรื่องของการงานมีเรื่องต้องคิดหลายอย่างทั้งเรื่องงานและเรื่องคนทำให้คุณรู้สึกท้อแท้ใจบ้างในบางครั้ง แต่อยากให้คุณอดทนไปก่อน เพราะทุกอย่างก็จะค่อยๆดีขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักความสัมพันธ์รักมั่นคงเป็นปกติ แต่จริงๆแล้วความรู้สึกของคุณยังวิตกกับบางอย่างอยู่ ส่วนคนโสดแค่ลำพังเรื่องงานก็หนักมากพอแล้ว เลยทำให้ไม่มีเวลาคิดเรื่องของความรักเลยสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินในช่วงนี้ค่าใช้จ่ายต่างๆ พร้อมใจกันมาแบบไม่ได้นัดหมาย แต่หากคุณมีเงินสำรองแล้วก็สบายใจได้ เรื่องของการงานอย่าเพิ่งละทิ้งความพยายามเด็ดขาด หากก่อนหน้านี้คุณยังทำอะไรไม่สำเร็จคราวนี้ทุกอย่างผ่านฉลุยอย่างแน่นอนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักไม่ได้หวานชื่นตลอดเวลา แต่ก็ไม่ได้เฉยชาใส่กัน ความรักยังไปได้เรื่อยๆ ส่วนคนโสดเส้นทางแห่งความรักกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้ว แต่บอกได้เลยว่าเส้นทางรักครั้งนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างแน่นอน ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ